ครับ
ขาวเขียวดำ
เอาข้าวเหนียวขาวครับ ครับเราก็ซื้อ หมูมาแล้วครับ มีแลกซื้อ คาปิเลโตโซดากลิ่นส้มยูสุราคายี่สิบบาท กับหมูหนึ่งไม้ลดราคาแล้วก็นี่บนหมูของเรา แอนแอน มีหมูพ่นไฟหมูติดมันแล้วก็หมูคลาสสิก แล้วก็ข้าวเหนียว ปึ๊บอืม นี่ครับ ข้าวเหนียว มาลองชิม หมูกันดีกว่า ว้าวนี่ครับ นี่หมูคลาสสิกครับ อืม อืมอร่อย ใช้ได้ น้ำข้าวเหนียวครับอืม อืม อืม อร่อยมากนะครับร้านอย่างนี้ครับ Moo & More อยู่ในจิฟฟี่ครับ อุ้ย ต่อไป หมูสูตรมันน้อย นี่คือหมูมันน้อย เอ้ยไม่ใช่สิ หมูพ่นไฟหรือเปล่า <laughs> แต่ดูหน้าตาน่ากินมาก จัดกัน อืม อร่อย อร่อยแบบสุดๆอืม หมูพ่นไฟครับ ตอนกินมันจะนุ่มๆแล้วก็ รู้สึกเผ็ดนิดๆ เนี่ย มันมีพริกอยู่ฮะเป็นหมูพ่นไฟมันมีพริกอยู่นิดนึง เห็นไหมแดงๆมันเลยรู้สึกเผ็ดๆ อือหือ อืมอร่อย หมูพ่นไฟอร่อยมาก อืม ต่อไปมาหมูคลาสสิกต่อ เนี่ย อืม นุ่มๆอร่อย คือมันไม่ใช่หมูปิ้งนมสดอะมันเป็นหมูปิ้งแบบ เหมือนหมูนุ่ม หมูนุ่มแล้วก็เป็นเป็นซอสหมูปิ้ง อร่อยมาก อืมครับ อร่อยจริง Moo & More อืม เหลือไม้หนึ่ง เหลือไม้หนึ่งเหรอ อืม อืม อร่อยมาก Moo & More ครับ ในจิฟฟี่ปั๊มน้ำมันปตท ขอบคุณที่ตามนะครับ